คุณเคยเจออะไรแปลกๆ บนถนนเปลี่ยวๆ ตอนกลางคืนบ้างไหมครับ เรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ คือประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นเมื่อ 8 ปีก่อน บนถนนสายหนึ่งทางภาคเหนือ เป็นคืนที่ความมืดมิดกลืนกินทุกสิ่ง และทำให้ผมได้เผชิญหน้ากับบางอย่างที่ไม่มีวันลืมเลือนไปจากความทรงจำ เมื่อ 8 ปีก่อน ผมและภรรยามีลูกด้วยกัน ด้วยภาระหน้าที่การงานที่รัดตัวทำให้เราทั้งคู่ไม่สามารถดูแลลูกได้อย่างเต็มที่นัก เราจึงตัดสินใจส่งลูกไปฝากคุณยายเลี้ยงดูที่จังหวัดเชียงราย 6 เดือนต่อมา ความคิดถึงลูกเริ่มกัดกินจิตใจของเราอย่างรุนแรง ในที่สุดเราจึงตัดสินใจลางานเพื่อเดินทางไปเยี่ยมลูกที่อยู่ห่างไกล เช้าตรู่วันนั้นประมาณ 6 นาฬิกา เราออกเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ด้วยความคาดหวังว่าจะไปถึงเชียงรายในช่วงเช้า การเดินทางในช่วงแรกเป็นไปอย่างราบรื่น ไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติใด ๆ เกิดขึ้น จนกระทั่งเราเข้าสู่ถนนเส้นหนึ่ง ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างจังหวัด ถนนเส้นนี้มีความยาวมาก เป็นถนนสายหลักที่เชื่อมต่อหลายจังหวัด ผมจำได้ว่าเป็นรอยต่อของจังหวัดตาก ในช่วงเวลานั้น ถนนสายนี้กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง จึงไม่มีแสงไฟส่องสว่างแม้แต่น้อย มันมืดเสียจนมองแทบไม่เห็นสิ่งใด ผมขับรถด้วยความเร็วประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อให้ถึงจุดหมายโดยเร็วที่สุด ขณะที่ขับรถไปได้ไม่นาน สายตาของผมเหลือบไปเห็นบางสิ่งบางอย่างทางด้านขวา ลักษณะคล้ายคนกำลังเดินอยู่ริมสุดเลนขวา ชายผู้นั้นเดินชิดกับคลองเล็กๆ ที่กั้นกลางถนน ผมขับผ่านไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่ได้สังเกตสิ่งใดเป็นพิเศษ เพียงคิดว่าเป็นชาวบ้านที่ออกมาเดินในยามเช้าตรู่ซึ่งเวลานั้นประมาณ 5 นาฬิกา แต่แล้วไม่ถึง 5 นาทีหลังจากนั้น ผมมองไปด้านหน้า ก็เห็นคนอีกแล้ว ปรากฏในตำแหน่งเดิม คือด้านขวามือ คราวนี้ผมเริ่มเอะใจแล้ว การปรากฏขึ้นในลักษณะเดิมเป็นครั้งที่สอง แต่ในขณะนั้นผมยังไม่ได้คิดอะไรลึกซึ้งนัก ยังคงขับรถต่อไปด้วยความเร็วเท่าเดิม ในการปรากฏครั้งที่สองนี้ ชายผู้นั้นเริ่มชัดเจนขึ้น เขาสวมเสื้อสีแดง กางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน แต่ด้วยความเร็วของยานพาหนะทำให้ผมยังไม่ได้ทันสังเกตรายละเอียดอื่นใด และแล้วเมื่อเป็นการปรากฏครั้งที่สามความตกใจเริ่มเข้าครอบงำผม ผมมองเห็นเขาอยู่ข้างหน้าประมาณ 50-60 เมตร ด้วยความมืดมิดของถนน เมื่อไฟหน้ารถส่องไป มันทำให้เห็นข้างหน้าได้ไกล ผมจึงตัดสินใจชะลอความเร็วลง เหลือประมาณ 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และตั้งใจมองอย่างไม่วางตา ผมไม่กล้าเบรกกระทันหัน เนื่องจากเป็นอันตรายอย่างยิ่งในความมืดมิด ผมพยายามจ้องมองชายผู้นั้นอย่างตั้งใจ และสิ่งที่เห็นตรงหน้าทำให้เลือดในกายผมเย็นเฉียบ เมื่อรถเข้าใกล้ขึ้น ผมเห็นเขาชัดเจนแล้ว เป็นชายคู่นั้นคนเดิม สวมเสื้อแดง กางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน แต่มันน่าตกใจตรงที่ ผมมองไม่เห็นศีรษะเขา เขาเดินแต่ไม่มีหัว ผมพยายามหาเหตุผลเข้าข้างตนเองว่า อาจจะเป็นเพราะแสงไฟส่องไม่ถึง หรืออาจจะเป็นมุมหลอกตา แต่เมื่อขับเข้าไปใกล้ขึ้นอีก ผมกลับเห็นเพียงช่วงล่างของชายผู้นั้น สูงสุดแค่หัวเข่า ส่วนที่เหลือคือความว่างเปล่า ประหนึ่งว่าเขาไม่มีส่วนบนเลย แล้วชายปริศนาผู้นั้นก็เดินเบี่ยงเข้ามาหารถผม ราวกับจะให้เราชน ผมตั้งสติอย่างสุดกำลัง ไม่เบรก ไม่หักหลบ ขับผ่านเข้าไปเลยครับ ไม่มีเสียงการชนใด ๆ เกิดขึ้น แต่ในขณะนั้นสติของผมหลุดลอยไปหมดแล้ว ผมตะโกนออกมาสุดเสียง เฮ้ย เสียงนั้นปลุกภรรยาที่นอนหลับอยู่ข้างกายให้ตื่นขึ้น เธอหันมาถามผมว่าเป็นอะไร ผมตอบกลับไปทันที เจอผี หลังจากที่ผมบอกภรรยาว่าเจอผี สติของผมก็หลุดลอยไปสิ้น เหตุการณ์หลังจากนั้นภรรยาเป็นผู้เล่าให้ผมฟังในภายหลังว่า ผมขับรถเร็วขึ้นเรื่อยๆ จนเธอต้องตบแขน กระชากให้ผมกลับมามีสติ เพราะผมเอาแต่ขับรถเร็วขึ้นอย่างเดียว ไม่ได้ตอบคำถามใดๆของเธอเลย ภรรยาพยายามเรียกสติผมอยู่นาน จนในที่สุดผมก็กลับมาขับรถเป็นปกติได้ แต่ก็ยังคงอยู่ในอาการตกใจกับเหตุการณ์ที่เพิ่งประสบมา เราทั้งคู่ขับรถต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพบสถานีบริการน้ำมันแห่งแรกอยู่ทางซ้ายมือ ภรรยาบอกว่า เดี๋ยวเราแวะจอดพักกันก่อนนะ ผมก็ตกลง เลี้ยวรถเข้าปั๊มและจอดหน้าห้องน้ำ ทันทีที่ลงจากรถ ผมเหลือบไปเห็นบางสิ่งบนหลังคารถของตนเอง ผมเห็นเหมือนตั๊กแตนครับ ตัวสีเขียว ลักษณะคล้ายตั๊กแตนตำข้าว แม้ตั๊กแตนจะไม่ใช่เรื่องแปลก แต่สิ่งที่ทำให้ผมและภรรยาต้องตกใจ คือขนาดของมัน นับตั้งแต่เกิดมา ผมไม่เคยพบเจอสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ที่มีขนาดใหญ่เช่นนี้ มันใหญ่เท่าขวด M150 เลยครับ ผมกับภรรยามองหน้ากันด้วยความตกใจ แฟนผมพูดขึ้นมาลอยๆ เสียงภรรยา ไม่ต้องตามมาแล้ว จะไปไหนก็ไป เดี๋ยวทำบุญไปให้ แล้วเธอก็ไล่ตั๊กแตนตัวนั้นไป ในขณะนั้นผมแทบหมดแรง ทรุดตัวลงนั่งข้างรถ ภรรยาต้องหายาดมมาให้ ในขณะเดียวกัน มีชายคนหนึ่งจากรถที่จอดห่างออกไป 3-4 คัน เดินเข้ามาหาภรรยาของผม เสียงชายแปลกหน้า ทุ้มต่ำ เป็นอะไรครับ ภรรยาของผมเล่าเหตุการณ์ที่ประสบมาให้ชายคนนั้นฟัง ชายคนนั้นกลับพูดขึ้นมาด้วยสีหน้าเรียบเฉย เสียงชายแปลกหน้า ทุ้มต่ำ เจออีกแล้วเหรอ คำพูดนั้นทำให้ผมและภรรยาแปลกใจไม่น้อย ชายคนนั้นถามว่าเราจะไปที่ใด ผมตอบไปว่าจะไปเชียงรายครับ ไปหาลูก ชายคนนั้นเดินกลับไปที่รถของเขา และหยิบสร้อยพระมาให้ เสียงชายแปลกหน้า ทุ้มต่ำ แขวนไว้นะ พี่ให้ ผมยอมรับว่าปกติแล้วรถของผมจะมีพระเครื่องครบถ้วน แต่รถคันนี้เป็นรถใหม่ เพิ่งซื้อมายังไม่มีพระเครื่องใดๆแขวนไว้เลย แม้แต่ตัวผมเองก็ไม่ได้แขวนพระมาในวันนั้น เสียงชายแปลกหน้า ทุ้มต่ำ พี่จะไปเชียงใหม่พอดี เดี๋ยวตามพี่มา แล้วกัน ขับตามกันมา ผมและภรรยาขับรถตามชายแปลกหน้าผู้นั้นไปเรื่อยๆ โดยไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติใดเกิดขึ้นอีก จนกระทั่งถึงเชียงใหม่ ชายคนนั้นบีบแตรส่งสัญญาณว่าเขาจะแยกทางแล้ว ผมบีบแตรตอบกลับเพื่อบอกว่าเข้าใจ ภรรยาบอกว่า เดี๋ยวแวะเชียงใหม่ก่อน หาอะไรกินก่อนนะ ผมก็ตกลง เราทั้งคู่แวะกินข้าวต้มกัน หลังจากกินข้าวเสร็จ ภรรยาพูดขึ้นมาว่า คืนนี้เราเปิดโรงแรมนอนที่เชียงใหม่นี่แหละ ยังไม่ต้องไปต่อนะ เธอเป็นห่วงผมไม่อยากให้ผมขับรถคนเดียวในตอนกลางคืน และยังคงรู้สึกหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา แต่ในใจผมมันอีกแค่ประมาณ 80 กิโลเมตร ก็จะถึงบ้านแล้ว บ้านแฟนผมอยู่เชียงรายที่ติดกับเขตเชียงใหม่เลย ชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้ว ผมปรารถนาที่จะถึงบ้านโดยเร็ว ผมจึงบอกภรรยาว่าไม่เป็นไร ค่อยๆไปกันได้ และขอให้เธออยู่เป็นเพื่อนไม่ต้องหลับ ภรรยาจึงตกลง เราทั้งคู่ขับรถต่อไป ถนนเส้นรอยต่อระหว่างเชียงใหม่กับเชียงรายในตอนนั้น ยังทำไม่เสร็จ เป็นถนนขดเคี้ยว มีเพียงเลนเดียวสวนกัน มืดมืดเหมือนเดิม ผมขับรถไม่เร็วแล้ว ประมาณ 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับไปได้สักพัก ใกล้จะถึงบ้านแล้ว อีกไม่เกิน 20 กิโลเมตร มันเป็นทางลงเขา เป็นทางลาดลง พอลงสุดจะเป็นโค้งเลี้ยวขวาใหญ่ๆ ไม่ได้เป็นโค้งหักศอกอะไรมากนัก ผมกำลังสนทนากับแฟนอยู่ ไม่ได้หลับ จู่ๆ รถผมเสียหลัก หมุนครับ หมุนแล้วก็กระแทกกับ barrier ด้านข้าง แล้วก็หมุนมากระแทกอีกฝั่ง ซ้ายขวา ซ้ายขวา รถหมุนตอนกำลังจะถึงโค้ง เป็นทางตรงที่กำลังจะลาดลงสู่โค้ง ในช่วงเวลานั้น ผมรู้สึกเหมือนคนที่ใกล้ตาย ภาพความทรงจำสมัยเด็กๆ แวบเข้ามาในห้วงความคิด ในเวลาเพียง10กว่าวินาที เมื่อรถหยุดนิ่งอยู่กลางถนน ผมตั้งสติได้สำรวจตนเอง และถามภรรยาว่าเจ็บตรงไหน ภรรยาบอกว่าไม่เป็นไร เพียงแค่ปวดตัวเล็กน้อย เราพยายามนำรถเข้าข้างทาง รถขับยากเนื่องจากล้อเบี้ยว รถเสียหายไม่น้อย ทันทีที่นำรถเข้าข้างทางได้ ไม่ถึงอึดใจ ด้านขวามือจากทางลาดลงมา รถ10ล้อพ่วงคันหนึ่งวิ่งลงมาอย่างรวดเร็ว ผมมั่นใจว่าหากเรายังอยู่ตรงนั้น เขาไม่เห็นเราแน่นอน เพราะรถไปค้างตรงโค้งที่ห่างออกไป แล้วเราหมุนไปแปะไว้ตรงแบรีเออร์ หากเราไม่เลื่อนรถ ยังไงเขาก็ชนเราแน่ แล้วเขาก็มาเร็วด้วยครับ ผมบอกภรรยาให้โทรแจ้งแม่ว่ารถเกิดอุบัติเหตุ เนื่องจากใกล้จะถึงบ้านแล้ว ภรรยาเปิดลำโพงสนทนากับแม่ เสียงภรรยา แม่ รถชน ชนอยู่ตรงอุทยาน เสียงแม่ตะโกนจากโทรศัพท์ รีบออกมาเดี๋ยวนี้ รีบออกมาจากตรงนั้นเดี๋ยวนี้ คุณแม่พยายามพูดแต่คำนี้ซ้ำๆทำให้ผมตกใจว่าเหตุใดแม่จึงพูดเช่นนั้น ผมเดินกลับไปที่รถกำลังจะก้มลงไปดูรถอีกครั้ง ผมเหลือบไปมองด้านหลังรถ ห่างออกไปประมาณ 20 เมตร ผมเห็นเป็นกองเศษกระจกแตก กระจกแตกกองใหญ่ ๆ เลยครับ เอ๊ะ นี่ไม่ใช่กระจกรถเรานี่ เพราะรถไม่ได้แตก ผมไม่ได้คิดอะไรมากในขณะนั้น ขึ้นรถและขับต่อไปจนถึงบ้าน เมื่อไปถึงบ้าน คุณแม่ได้ทำพิธีรับขวัญให้ ผมจึงถามแม่ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ผมถาม แม่ครับ เมื่อสักครู่ทำไมแม่ถึงบอกให้รีบออกมาจากตรงนั้น มันมีอะไรครับ แม่บอกว่า เมื่อประมาณ1 เดือนที่ผ่านมา ตรงโค้งนั้น ตรงอุทยานนะลูก มีรถบัสของนักท่องเที่ยวต่างชาติ เบรกแตก แล้วก็ตกลงไป ตรงโค้งนั้นมันเป็นเหว เสียงผม เศษกระจกที่ผมเห็น คือเศษกระจกของรถบัสคันนั้น เมื่อคุณแม่ทราบข่าวว่ารถชนตรงนั้น ท่านจึงรีบให้รีบออกมาทันที ผมฟังแล้วรู้สึกตกใจอีกครั้ง เหตุการณ์ดูเหมือนจะจบลงตรงนี้ แต่เรื่องราวสยองขวัญยังไม่จบครับ เช้าวันนั้น ข้างบ้านคุณแม่ภรรยาเป็นร้านขายของชำลูกสาวเจ้าของร้านจะต้องไปตลาดสดเพื่อซื้อของมาขายทุกเช้า ประมาณ 5 นาฬิกา เหตุการณ์นี้ลูกสาวร้านชำเป็นผู้มาเล่าให้คุณแม่ของผมฟัง ลูกสาวร้านชำเล่าว่า หนูตื่นมาจะไปตลาดปกติค่ะพี่ พอออกมาที่รถก็เห็นรถพี่บิ๊กจอดอยู่ ก็รู้แล้วว่าน่าจะเป็นรถมาจากต่างจังหวัด แต่หนูเหลือบไปเห็นว่ามีคนอยู่ในรถค่ะ ด้วยความที่เธอไม่ได้หวาดกลัวอะไร จึงเดินเข้าไปที่รถของผมชะโงกหน้ามองที่กระจก และสิ่งที่เธอเห็นคือผมกำลังนอนอยู่ในรถ หนูเห็นเป็นหน้าพี่บิ๊กเลยค่ะ นอนอยู่ในรถ หนูก็คิดว่าพี่บิ๊กมาถึงบ้านแล้ว ไม่กล้าเรียกแม่หรือเปล่า ก็เลยเคาะเรียกแม่ให้ค่ะ ลูกสาวร้านชำเคาะเรียกคุณแม่ของผมให้ตื่นขึ้นมา คุณแม่เปิดประตูออกมา ถามว่ามีอะไร ลูกสาวร้านชำเลยบอกว่า แม่ พี่บิ๊กนอนอยู่ในรถค่ะ คุณแม่ของผมตกใจมาก แล้วพูดกับลูกสาวร้านชำว่า พี่บิ๊กมาถึงสักพักแล้ว นอนไปแล้ว ทันทีที่ได้ยินคำพูดนั้น ลูกสาวร้านชำกรีดร้องสุดเสียง และวิ่งกลับเข้าบ้านไป เช้าวันรุ่งขึ้น คุณแม่มาเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง ผมเดินไปหาน้องที่บ้าน น้องจับไข้ไม่สบายไปเลย ผมถามน้องว่าเจออะไรมา น้องก็เล่าเหตุการณ์ที่เห็นผมนอนอยู่ในรถ ผมไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้ผมถามน้องว่า ช่วยบอกลักษณะหน่อยว่าพี่ลักษณะแบบไหน คำตอบที่น้องสาวร้านชำพูดออกมาทำให้ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว น้องตอบมาครับ พี่บิ๊กนอนอยู่ในรถ ใส่เสื้อสีแดง กางเกงขาสั้น สีน้ำเงินค่ะ ผมตกใจอย่างมาก เพราะนั่นคือลักษณะของชายปริศนาที่ผมเห็นบนถนนที่จังหวัดตาก ผมต้องขับรถกลับกรุงเทพด้วยความหวาดผวา คุณแม่จึงนำพระมาทำน้ำมนต์และนำรถไปซ่อมแซม รถของผมติดตั้งกล้องหน้ารถ ผมปรารถนาที่จะทราบว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมาคืออะไร ผมจึงนำ memory card จากกล้องมาเปิดดู กล้องของผมบันทึกภาพได้ทุกๆ 5 นาที แล้วก็จะอัดทับไปเรื่อยๆ ผมเปิดกล้องดู กล้องมันบันทึกตอนที่รถผมอยู่ในกรุงเทพครับ เป็นเหมือนผมขับรถอยู่ในกรุงเทพที่การจราจรติดขัด แล้วหน้าจอจู่ๆมันก็ดับไปครับ คือหลังจากออกจากกรุงเทพมันไม่บันทึกอะไรเลย นี่คือเรื่องที่แปลกมาก เพราะกล้องควรจะบันทึกภาพการเดินทางทั้งหมด ผมกำลังจะปิดคอมพิวเตอร์และถอด memory card ออก จู่ๆจู่ๆครับ หน้าจอกล้องมันติดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ แต่มันมาติดตอนที่ผมจอดรถอยู่หน้าบ้านแม่แล้วครับ ช่วงเวลาที่กล้องไม่บันทึกภาพ คือช่วงเวลาสำคัญของเรื่องราวทั้งหมด ช่วงที่รถเสียหลักหมุนเองบนถนนที่ไม่ได้ลื่น ผมขับรถไม่เร็วเพียง 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ใช่ทางโค้งด้วย เป็นทางตรงที่กำลังจะลงสู่โค้ง มันเหมือนท้ายรถมันตัด ท้ายมันปัด หากมองในแง่ดี อาจจะเป็นน้ำค้างบนถนนที่ทำให้ลื่น เพราะเป็นช่วงเช้าบนเขา ถนนมีโอกาสเปียก และรถใหม่ที่ผมอาจจะยังไม่คุ้นชิน แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ ผมและภรรยารอดจากอุบัติเหตุครั้งนั้นมาได้อย่างหวุดหวิด เพราะหากเราไม่ตัดสินใจนำรถออกจากจุดที่ไปแปะไว้ตรง barrier รถ10ล้อคันนั้นที่วิ่งลงมาอย่างรวดเร็วจะต้องชนเข้าอย่างจังสร้อยพระที่ชายแปลกหน้าผู้นั้นให้ไว้ อาจเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตผมไว้ก็เป็นได้ ชายคนนั้นกล่าวว่า เจออีกแล้วเหรอ แสดงว่าเขาตระหนักบางสิ่งบางอย่าง และเรื่องราวทั้งหมดนี้คือบทเรียนที่สำคัญสำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนในยามค่ำคืน สติและสมาธิคือสิ่งสำคัญที่สุดในการขับรถ โดยเฉพาะในเส้นทางที่เปลี่ยวร้าง อาจมีบางสิ่งที่เรามองไม่เห็นกำลังเฝ้ารอคอยอยู่ พรใดๆ ที่มีในโลกหล้า ขออาราธนามาบังเกิดแก่ตัวท่านผู้ชมและผู้ฟังด้วยเทอญ สวัสดีครับ